นี่ค่ะเราย้ายที่ใหม่มา <laughs> หอยนางรมอันนี้คือนึ่งนะแปดร้อยเยนค่ะ <laughs> เต็มรถเลยค่ะ ผักเราจะได้หวานอร่อยปลอดสารค่ะ อืมดอกไม้น่ารัก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่แหม่มจะชวนเพื่อนๆมาปลูกถั่วลันเตานะคะซึ่งปลูกง่ายมากๆเลยช่วงนี้อากาศที่ญี่ปุ่นยังหนาวอยู่นะคะแต่ว่าสามารถปลูกถั่วลันเตาได้ค่ะก็จะเริ่มปลูกนะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปลูกได้เลยนะ ดินตรงนี้แม่แหม่มทำปุ๋ยหมักไว้นะคะตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเนาะแม่แหม่มก็จะใส่ปุ๋ยตัวนี้นะคะแม่แหม่มไปซื้อมาจากโรงเรียนเกษตรค่ะเขาก็จะผสมมูลสัตว์ผสมแกลบนะคะแล้วก็ผสมใบไม้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแม่แหม่มก็แค่เอามาใส่ดินแล้วก็ผสมให้เข้ากันตามอัตราส่วนที่เขากำหนดค่ะ เดี๋ยวปลูกผักเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่แหม่มจะพาไปเที่ยวงานเกษตรนะคะที่แม่แหม่มไปซื้อปุ๋ยมาเนาะเดี๋ยวเรามาปลูกผักกันก่อนค่ะแม่แหม่มก็จะทำเป็นร่องแบบนี้นะคะขุดลึกลงไปค่ะปีนี้นะคะแม่แหม่มไม่อยากจะยกแปลงสูงนะคะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นลมแรงมากๆเลยถ้าเรายกแปลงสูงแล้วก็ปลูกผักอีกอะค่ะก็จะโดนลมพัดหักได้แม่แหม่มก็เลยขุดหลุมนะคะลึกลงไปในดินค่ะสักประมาณสิบเซนค่ะนะคะหนึ่งหลุมเนี่ยแม่แหม่มก็จะปลูกนะคะประมาณสองต้นค่ะปลูกห่างกันสักประมาณสิบถึงห้า สักประมาณสิบถึงสิบห้าเซนก็ได้ค่ะปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็แค่กลบดินเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากไม่ได้ปลูกยากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราอ่ะก็จะต้องเอาไม้ปักนะคะทำที่เกาะให้เขาด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเขาสูงสมบูรณ์เนี่ยจะสูงได้เกือบถึงบ่าเราเลยนะคะแล้วก็รดน้ำรดน้ำแค่ครั้งเดียวเองค่ะเพราะช่วงนี้อากาศหนาวนะคะไม่ต้องรดทุกวันค่ะรดครั้งเดียวตอนปลูก
นี่ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาโรงเรียนเกษตรค่ะโรงเรียนเกษตรเนาะเขาอาจจะมีขายผักนะคะสำหรับนักเรียนเกษตรนะคะพ่อแว่นพามาเดี๋ยวเราไปดูกัน
เข้าไปข้างใน
บอกว่าใครที่ชอบเกษตรอะค่ะก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้นะคะไม่จำกัดอายุด้วยค่ะ ก็เลยวันนี้มีเหมือนว่ามีผลงานของนักเรียนนะคะมาวางขายประมาณสักสามชั่วโมงค่ะเราก็เลยขับรถกันมา สาวน้อยเดินมาละ นี่มีมีขายผักด้วยนะ มีอาหารดอกไม้ เอ๊ะทำไมมีธงชาติไทยตรงนั้นด้วย <laughs> ขายอาหารแล้วพ่อแว่นเขาบอกว่ามีขายปุ๋ยด้วยไหนอะเอาใบมาดูสิอ๋อทำแบบนี้
เนี่ยให้ให้ที่นั่น
อ๋อมีขายปุ๋ยด้วยอันนี้มีอาหาร สเต็กแล้วค่ะ ตรงนั้นเขาขายปุ๋ยเหรอ โน้ยาซีเต็มกล้องไปหมดเลย อ๋อ มีไข่ปุ๋ยด้วย ค่ะสนใจทุกบูธเลยนั่นเข้าไปถามอาหารอะไรก็ไม่รู้ อะไร
これ、これ、これ、どこのお菓子なんですかこれ、それ、それじゃれって。どこの国の？
同じ。イラン、イラン。
イラン。
อิหร่าน ขนมอิหร่านอ้าว
あ、これ味が違うの、全然。
同じ。これ大きいだけ。
一緒？大きいだけ？
อ๋ออันนี้ก็ได้นี่
ああ、เล็กๆหรอあ、いやいや、香港大事。เล็กๆหรอ小さなやつ行ってみる？
อันนี้ก็ได้
いや、じゃあこれください。
ขนมอิหร่าน
うん。はい。
にひゃくごじゅうえんです。
クロワッサンもあるぞ。
クロワッサンもあとみっつ。
いいか？いらないもん。食べる？
あとホットサンドもあります。ホットサンドはひき肉をトマトで煮込んだやつが中に入ってます。
お父さんどうだ？食べる？
เอา
あとこっちなんでください、じゃあ。
ホットサンド一つ。
一つ。はい。一つ。はい。
อะอะไรเขาถามอะไรอ่ะ ชาดอกไม้เหรอ
うん。あ、
ドリンクもあるみたいだよ。
じゃあでもあれ見て。
เขาบอกอะไร อ๋อ มีดอกอัญชันด้วยนะ โอ้ อันนี้ก็มีเนาะ
あとね、リンゴジュースもあるよ。
อ๋อ อันนี้กระเจี๊ยบ เอาอะไรลูก
うん。
เหรอป้าปากิน ซากุระอืม
なんだこれ、ローズ、ローズ、大丈夫？あ、うん。
กระเจี๊ยบไหม กระเจี๊ยบดอกอัญชัน แล้วก็ดอก อ๋อ ซากุระอ๋อ
え、加えろ。
うん、み、
ไม่ใช่ เขาใส่เม็ดแมงลักด้วย โนอาบอกว่า เขาใส่ไข่กบด้วยเหรอแม่ ไม่ใช่ไข่กบ <laughs> โนอา
あれなん、あれなんであの、あの、あったかそうなスープ美味しそうな。
ตลก นี่ไข่ปุ๋ยด้วย
ซื้อได้ไหมทำไมคุณตันด้วยเนี่ย
อะไรอะแกบดำ
うん。
อืม พ่อแวะทุกร้านเลยค่ะ <laughs> อันนี้ได้มาแล้ว เขาขายราคาไม่แพงค่ะ พ่อก็เลยแวะทุกร้าน กินหรือยังน้ำไข่กบอะ
ยัง
<laughs> สเต็กค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไหม้นะ มันเป็นน่าจะเป็นซอสของเขาอะค่ะ
うん。
มันจะเป็นแบบดำ
あ、ที่นี่ทำนักศึกษาทำอ่ะ
ๆเหรอ อร่อยไหม
อืม
ตอนนี้เขาเล่นบิงโกกันอยู่นะคะ <laughs> เล่นบิงโก นี่ค่ะ เราย้ายที่ใหม่ มา <laughs> อืม
な、お肉おいしいとこれ食べてみよう。薄いじゃないの。こっちの
น่ากัดไม่ขาด
入れて、全部口入れて。食べていって。いいか食べて。
<laughs>
どうだ？イカスミ、イカスミなんじゃないかこれ、焦げてない。
ทำไมเป็นดำๆเนาะ
うん。
ซอสปลาหมึกเหรอ
はい、すみや。
ทานเหรอ
うん。
อืม ไข่ได้
นี่ครับลูกอะไรไหม
พ่อแว่น เอ๊ะ เราก็ว่า เอ๊ะ หายไปไหนนาน แอบมาซื้ออะไรคนเดียวตรงนี้น่ะ นั่น ไปชิมของเขาหรือเปล่า ดูค่ะ ดู โอ้ยเนี่ยมีดอกไม้ด้วยนะ อ๋อ แม่ แม่อยากได้ต้นอันนี้ ต้นหางแมว อืม ต้นหางแมวค่ะ เดี๋ยวซื้อไปปลูก นี่ชอบ สวย เดี๋ยวเดินไปหาพ่อแว่นกัน ซื้ออะไรเนี่ย อ๋อ มาซื้อของกิน อืม เฮ้ย เขามีข้าวสารขายด้วยนะ ดู แม่เดินตามมาขนาดนี้ยังไม่รู้เรื่องอีก ว้าว เร็ว ดูค่ะ พ่อแว่นยังไม่รู้เรื่องอีก <chuckles> โอ้ นั่นแอบกินก่อนด้วย เออ นั่น นั่น <chuckles> แอบกินใหญ่เลยอะ อร่อย ยังไม่รู้อีกนะว่าแม่อยู่ข้างหลังอะ อ๋อ มันเผาค่ะ พ่อแว่นซื้อมันเผา โอ้ แต่ตรงนั้นมีข้าวสารแล้วก็มีผักนะ ห้ากิโล สองพันเจ็ด ก็ถูกสิเนี่ย เฮ้ย มีข้าวเหนียวด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข้าวเหนียว พ่อ อ่ะ ทุกร้านเลยนะ
อะไรอะ
เห็นนะแอบกินอยู่อะ
焼き芋สองร้อยนะแล้วก็โมจิอะผักละร้อยอะถูก
พ่อ นั้นมีข้าวสาร เอ้ยข้าวเหนียวไหม
อะไร
น่าจะมีหรือเปล่า
ข้าวเหนียว
เขาขายถูกนะ
อ๋อแป้งแข็งไม่ไม่ใช่ถูกนะ
มีโมจิโกเมะด้วย ซื้อข้าวเหนียวค่ะ เม็ดใหญ่ไหม
うん。これここで作ったやつですか？そうです。
เออ
すごいな。
ข้าวเหนียว โมจิโกเมะ ซื้อข้าวเหนียว ห้ากิโลสามพัน
さっきなんかお、美味しそうな牡蠣の殻がいっぱいゴミ箱入ってたんですけど。
พ่อแว่นอยากกินหอยนางรม พ่อแว่นหาร้านไม่เจอ ก็นี่ไงเห็นไหมคากิ เออ แม่ก็ไม่รู้ว่าพ่อมาหาหอย นี่ไงมีแปดร้อยกับเก้าร้อยเยน นี่ มีแบบชีสกับไม่ชีส
อ๋อได้ได้ได้เอาไหมเอาไหน
เอาไม่ชีสดีกว่านะ
どどっちがいい？そうある
อืม ดีกว่ามะ
เออได้ได้オリ、オリーブオイルがけな。オリーブオイルはใส่オリーブオイルดีกว่าไหม
ได้
じゃあすいません、あの、どうすかな。オリ、オリーブオイルが、あ、いや、普通のでいいや。ノーマルのください。
ค่ะ อะไรของพ่อเนี่ย <laughs> เปลี่ยนใจ โอ้จะเอาอะไรก็เอาเลย
มากไปเนาะ
<laughs> พ่อแว่นถามแม่อยู่นั่นแหละ <laughs>
これは、えー、そうだね。なんかかけるの
いや、もうそのままで、はい。
แม่กินสิ
หอยหอยสดเหรอ
ไปกินอ่ะ หอยสดอ่ะไปไม่ใช่หอยสดสิ
อ๋อ
ย่างสิ
นี่ย่างแล้วเหรอ
これあれですか、蒸したやつですか？
อ๋อ นึ่งเหรอ อ๋อ หอยนึ่ง
ไป
เขาไม่มีน้ำจิ้มไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ วาตาเมซอนดอยอ่ะให้เมียให้ดูนะ
ใส่ไหมเหรอ
อืม
เขามีที่ทำแล้วไง อ่าหอยนางรม อันนี้คือนึ่งนะ แปดร้อยเยนค่ะ เดี๋ยวมากิน
ออกมา
โอ้ หอยนึ่ง อ่า อืม อืม
อร่อยไหม
อืม อืม เมื่อก่อนนี้เรากินเผาบ่อยๆเนาะ อร่อย นี่ค่ะ ขนม ขนมของ อิหร่านค่ะ เป็นอะไรเอ่ย ข้าวเหรอ
อืม
อืม อืม
อืม
หวานหวานแล้วก็ มีกลิ่นของ
นี่ก็ได้เดียวนะ
มีกลิ่นของ เขาเรียกว่าอะไร ชินนามอน ชินนามอนภาษาไทยอะไร อบเชยอะค่ะ อืม น่ะลองดูหวานหวาน ลองดูลูก ไม่ชอบ <laughs> โนอาเขากินยากอะค่ะ
ไม่เรื่องสิ
อร่อยไหม ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบ แต่แม่ชอบนะ แม่กินได้อะ แม่เป็นคนกินง่ายมากเลยลูก อร่อยดี มาซื้อปุ๋ยจากโรงเรียนเกษตรค่ะ ก็จะได้ราคาถูกด้วยนะ เดี๋ยวก็ซื้อแกบดำไปด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะขนเข้ารถ ซื้อยี่สิบถุงเลย <laughs> อืม แบกขึ้นรถ <laughs> เต็มรถเลยค่ะ ผักเราจะได้หวานอร่อยปลอดสารค่ะ นกมาเต็มเลย เนี่ยค่ะ บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณพื้นที่นะคะ ของโรงเรียนเกษตรเนาะ แล้วข้าวเหนียวที่ซื้อมาก็คือโรงเรียนนี้เขาผลิตค่ะ ดูดิ เราได้ปุ๋ยกลับบ้านเยอะเลย ดีใจ ปีหน้านะคะ แม่จะได้ปลูกผักนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
ここはこもんけんの。
ใช่ เพราะแม่เขาหาข้อมูลเก่งมาก เช็ดมือเรียบร้อยยัง หนูกำลังกินอะไรลูก น้องโนอาชอบสายไหม
สองร้อยเยนนั่นเนี่ยสุดท้ายสุดท้าย
สองร้อยเยน ใช่ อะไรก็ถูกเนาะราคานักเรียน
ใช่นะ ที่นี่จะนักเรียนทำอยู่
ใช่ ก็ขากลับเนี่ยแม่แม่มาเห็นอันนี้ค่ะร้านต้นไม้ร้านนี้คือแบบ สวยมากเลย น่าเข้าไปดูเดี๋ยว
ต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่ ดูสิลูกไปดูสิมีดอกไม้
ไม่ใหญ่ก็เลย
เขาจัดร้านน่ารักจังเลยลูก
ไม่รู้
เนาะ ว้าว อุ้ยโนอาดูดิโนอา ดูดิอุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามีกิบซ้อนๆแล้วนะเมื่อก่อนไม่มีนะ อุ้ยโนอาอันนี้สวยลูก โนอาดูดิ ว้าวโนอาดู
สวย
เมื่อก่อนอ่ะจะเป็นแบบนี้นะแต่อันนี้ซ้อนอ่ะ อู้
สวย
อันนี้สวย อืม สวยดีเนาะ อ่า อุ้ยอันนี้ก็สวย
จ๋า このなんかこの階段から
อุ้ยสีนี้สวยจังเพื่อนๆดูดิ สีนี้
痛いのか？
สวยอ่ะสีอ่อน
うん、痛かったよ、これ。
今痛いの？
痛くないな。
โอ้ยโนอาดู
これに歩くと太いぞ。
โนอาต้นหูกระต่าย
かわいい。
เห็นไหม
なんだこれ、キャラクターか？
อืม
この、タヌキみたいなやつかわいいぞ。
น่ารักเนาะเออ
うん、カフェではなくね。
เหรอ จะดูอันนี้ก่อน อืมดอกไม้น่ารัก เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้างโอ้มีแบบเป็นใบ
อืม
อืมสวยดูโนอานั่ง <laughs> อืม อันนี้ดอกดอกเบญจมาศนะ โอ้ดูค่ะเห็นไหมเขาปลูกแบบ แขวนแขวนแบบนี้สวยเนอะ อันนี้สวย โอ้ดอกนี้สวยนี่ อืม
อ๋อกาฟังห้าร้อยนะพันเยน
อืมสวยมากเฮ้ยอย่า
ใช่
โดดเดี๋ยวบ้านพัง <laughs> สวยใช่ไปดูข้างในอุ้ยข้างในมีเลี้ยงปลาด้วยนะ อืมแก้วกาแฟเขาก็น่ารัก
อืม
อุ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยนวดดูดิแขวนบ้านสวยเนาะ
อืม
อุ้ยร้านน่ารักมากเลย
มาค่ะวันหลังเจ้ามาอีก
นี่ค่ะโอ้โหได้ปุ๋ยเต็มเลย
パンがもっとさんパンสี่ร้อยเยนนะ
<laughs> สามพันสี่ร้อยเยนถือว่าถูกมากค่ะ
อันนี้ก็ もみ殻ขึ้นไป
โอเค นี่ดอกไม้ <laughs> สวนดอกไม้ข้างบ้านแม่ เดี๋ยวปีหน้าจะสวยมากเลยค่ะ นี่แม่ยังไม่ได้ขุดตะไคร้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะมาขุดตะไคร้ ไปทำพริกแกง นี่ดอกไม้ โอเค นั่นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ